ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 25 ตุลาคม 2568 blank gun กระบอกนี้ ลูกค้าอยู่ ยโสธรเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของโซรากิ 914 ออโต้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ยิงมันมากครับขอบอก เป็นสีดำสีนี้ก็ขายดีนะครับ สีดำเนาะดำดุ นี่นะครับ blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ด้านในลำกล้องมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนวไม่สามารถยิงกระสุนปืนจริงได้นะฮะ เวลายิงแล้วมันจะมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นเองนะครับ เป็นสิ่งเทียมอาวุธตามกฎหมายเมืองไทยเนาะ อนุญาตให้ซื้อขายได้เล่นได้ ผู้ซื้อจะต้องอายุ 20 ปีขึ้นไปและต้องใช้บัตรประชาชนซื้อนะครับ เพื่อแจ้ง ไปทางกรมการปกครองว่าใครซื้อซื้อวันไหน ซื้อหมายเลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามนั้นก็ต้องทำการตามกติกานั่นแหละ ทดสอบไก double ไกซิงเกิล เดี๋ยว อันนี้ขึ้นลำเลย ระบบ safe อยู่ตรงนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ ตรง S นี่นะครับ อันนี้คือเข้า safe ไกจะวืดปลด safe มาหมายเลขตรง F นี่ก็คือยิงกึ่งอัตโนมัติครับ ถ้าบิดขึ้นสุดเลย S มาหน่อยเนี่ย เป็นกดไกแช่เป็นการยิง full auto ครับ นะ ยังไม่เคลียร์ นัดสุดท้ายมันต้องค้าง ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ เรียบร้อย ชอบก็ไลน์มาสั่งซื้อได้ครับ ตัวปืนราคา 9,500 บาท 914 มีอยู่หลายสีนะ มีอยู่ 5 สีนะครับ 2914 เหลืออยู่ประมาณ 3 สี ไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ